ในอันต่อไปในเรื่องของสมาธิ อาตมามาพิจารณาดูแล้วเนี่ย อาจจะเห็นว่า ในกลุ่มของสมาธิเนี่ย เราต้องใช้พลังใช้เวลา ทุ่มเท อย่างเต็มที่เลย นะมันถึงจะได้เห็นผลชัดเจนดี มันไม่ใช่ธรรมดานะคุณโยม มีพระเถระรูปหนึ่ง อันนี้เกิดในสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่อาตมาก็จักเลือนแล้วว่าชื่ออะไร ก็ท่านก็เรียนกรรมฐานมาจากสำนักของพระพุทธเจ้าโดยตรง ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึง สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เสร็จแล้วท่านก็ไปอยู่ป่า ตามสถานที่ท่านพึงที่พึงใจ ท่านเดินจงกรม นะเดินจงกรมจนเท้าแตก ไม่สามารถที่จะเดินได้ต่อไป ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยคุณโยม เดินเป็น10 ปี 20 ปี 30 ปีเดินไปเรื่อย ไม่มีความคืบหน้าเลย แต่มีความมั่นใจว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเนี่ยต้องเป็นจริง ท่านก็คุกเข่าเดินคุกเข่าเดิน ก็ไม่มีความคืบหน้าเจ็บปวดมาก ทีนี้พออยู่ต่อมาวันหนึ่งเนี่ยก็เวลาพลบค่ำแล้ว ท่านก็ไปเดินจงกรมก็คุกเข่าเดินนะเดินจงกรมบริเวณราวป่า ในขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีนายพราน ก็เขาก็มาพอดีเห็น มีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินอยู่ก็นึกว่าเป็นกวางก็จึงใช้ลูกศรอาบยาพิษยิงไปถูกเขาบอกว่าไปถูก หัวใจ ของพระรูปนั้น พระรูปนั้นก็ได้รับความเจ็บปวดมาก เกิดได้วิปัสสนาคุณโยมปฏิบัติมาตั้งหลายสิบปีไม่ได้วิปัสสนา ได้วิปัสสนา ได้พิจารณาเห็นถึงความเกิดดับ ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งในขณะที่เสียชีวิต โอ้เราพิจารณาเห็น ตัวอย่างของพระองค์นี้แล้วที่เราปฏิบัติ ครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อยเหลือเกินแล้วเลิกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปฏิบัติต่อนี่เราเปลี่ยนใจใหม่ อาตมาเล่าให้ฟังนิดหน่อยเดี๋ยวจะเกินเวลาคุณนันทวุฒิไป บวชใหม่ๆบวชได้ประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ เหลือ10 นาทีแล้ว โอ้ต้องพยายามเร่งให้จบ เดี๋ยวขอตรงนี้หน่อยแล้วกัน <coughs> บวชใหม่ๆบวชประมาณ7 นาที 10 นาทีก็อ่านหนังสือเขาบอกว่านั่งสมาธิมันดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆอาตมาก็จะเอาบ้าง ก็คือว่าจุดธูปใช้วิธีจุดธูป ตั้งจิตอธิษฐานเลยถ้าธูปไม่หมดนี่ไม่เลิก นั่งไปสักพักชักเมื่อยใหญ่แล้วปวดใหญ่ลืมตาดูธูปโอ้โหยังอยู่ตั้งเยอะเลย ไม่ไปไหนเลยธูปไม่ไป ทำไปทำมาต้องแพ้คุณโยม มันปวดทนไม่ไหว ธูปก็ไหม้ช้าเหลือเกิน แล้วก็นั่งมานี่30 กว่าปีแล้ว ก็ยังเมื่อยอยู่นะแต่ว่าเมื่อยน้อยลง ที่เอาเข้าเรื่องของ สัมมาสมาธิเรื่องของ สัมมาสมาธิก็แล้วกันก็เหลืออีก10นาทีจะต้องให้จบภายใน10นาที ข้อแรกนี่เขาบอกว่า สัมมาวายามะ คือภาคเพียรชอบ ภาคเพียรชอบในเพียรในที่สี่สถาน เพียรในที่สี่สถานก็คือส่วน ป้องกัน ส่วนปฏิเสธ ส่วนพยายามผลักดันเนี่ย สองส่วน แล้วก็พยายามที่จะดึงเข้ามาพยายามที่จะให้เกิดขึ้นอีกสองส่วน ว่าเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน นะเพียรระวัง มันเหมือนกับเรามีทำนบกั้นเอาไว้ มีทำนบกั้นเอาไว้ก็ไม่ให้บาปเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามานะพยายามอย่างยิ่งเลยที่จะไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาจะวิธีใดก็ตามจะหลบไปหรือจะอะไรก็แล้วแต่วิธีหลบนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต้องหลบตลอดชีวิต ทีนี้ เพียร ขจัดนะขจัดบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ขนาดระวังแล้วมันยังเล็ดลอดมาได้นะบาปนี่ไม่ใช่ธรรมดา มันมีกำลังแรงมากหรือว่ายิ่งกว่าเราปิดหน้าต่างหมดนี่นะ ฝุ่นยังเข้าได้ อันนั้นก็เป็น ความสามารถของฝุ่นมันเพราะมาตามอากาศละเอียดละเอียดมีฝุ่นได้ บาปนี่เหมือนกันยิ่งกว่านั้นอีก เพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นในสันดานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วขนาดระวังแล้วยังเกิดขึ้นก็ต้องละทีนี้ฆ่าเลย นะ อีกสองข้อหลังก็บอกว่าเพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน อะไรก็ตามที่เป็นกุศลความขยันหมั่นเพียรความเมตตาปราณีความอะไรต่างๆนี่ให้เกิดขึ้น ในสันดาน พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องระวังรักษาไม่ให้เสื่อมอีก มันไม่ใช่ง่ายนะคือเกิดขึ้นต้องระวังรักษาไม่ให้เสื่อมคือถ้าหากว่าเกิดขึ้นแล้วเราไม่ระวังรักษาไม่พัฒนาต่อไปเดี๋ยวเสื่อมอีกต้องระวังขนาดบางองค์นี่ เก่งมากนะนั่งได้ฌาน7ฌาน8นี่นั่งได้เนี่ยเสื่อมเรื่อยเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเป็นอยู่อย่างนั้น ก็ต้องพยายามทำบ่อยๆกุศลนี่ต้องทำบ่อยถ้าไม่ทำบ่อยแล้วเดี๋ยวอกุศลเข้ามาแล้วมันพยายามอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าสัมมาวายามะความภาคเพียรชอบ ข้อต่อไปก็คือสัมมาสติ สัมมาสติ สัมมาสติก็ระลึกชอบ ระลึกชอบ ระลึกชอบ ระลึกว่ายังไง ระลึกชอบนี่ท่านบอกว่า สัมมาสตินี่มีความสำคัญ อย่างยิ่ง ในทุกการทุกงาน ในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติ ในขั้นตอนของการปฏิบัติในบรรดา มรรคมีองค์8นี่ที่จะต้องมีอยู่ตลอดเวลา ก็คือเรื่องสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะแล้วก็สัมมาสติ สัมมาสติ นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากๆก็เจริญสติปัฏฐาน นะ การที่เราจะมีสัมมาสติดีๆก็เจริญสติปัฏฐาน กายเวทนาจิตธรรม เจริญบ่อยๆก็มีความชำนาญ นี่บางคนก็บอกว่าต้องเจริญกายเสร็จก่อนแล้วก็เจริญเวทนาที่จริงก็ไม่ถึงกับอย่างนั้น หมายถึงว่าในขณะที่เราปฏิบัติธรรมอะไรชัดก็เจริญอันนั้นนะ มันก็จะทำให้เป็นปัจจุบัน ให้ชัดเจน โดยสรุปของ การปฏิบัติธรรมให้เป็นปัจจุบันเนี่ย ก็คืออย่างนี้สมมติว่า เรานอนนะ กายนอนนะ แต่ว่านอนไม่หลับ แสดงว่าไม่เป็นปัจจุบัน ก็คือใจเที่ยวไปท่องเที่ยวหรือว่าไปไหนอยู่ แต่ว่าถ้าเผื่อกายนอนแล้วก็หลับ5นาทีอย่างอาตมาเนี่ยก็เป็นปัจจุบัน เพราะว่า มันไปด้วยกัน เหมือนเรานั่งสมาธิ ร่างกายเรานั่งสมาธิแต่ใจไป อาจจะไปเที่ยวที่ไหนสักอย่างก็ไม่เป็นปัจจุบันไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ ก็ได้ประโยชน์อยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้เต็มที่นะ สัมมาสติ ข้อสุดท้ายนะสุดท้าย เดี๋ยวไม่ทัน10นาที สุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิ สมาธิก็แปลว่าตั้งใจมั่นชอบ สัมมาสมาธิ โอ้สัมมาสมาธินี่ใช้เวลาเยอะ ก็จะพูดในเรื่องของฌาน ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4แต่เราก็ไม่ต้องถึงฌานเนี่ยก็เป็นคุณประโยชน์มหาศาล มีโยมคนหนึ่ง เขาก็มาปฏิบัติธรรมบวช ชีพราหมณ์ที่วัด หลายวัน ก็ได้ผลดีมีความสงบอะไรดีแล้วสิ่งหนึ่งที่ได้โดยที่ไม่คาดหวัง ก็คือว่าโยมคนนี้เนี่ยแกปกติ ไม่ทราบมาที่นี่หรือเปล่า ปกติ ผมร่วงมาก ผมร่วงมากโยมไม่รู้หรอกเพราะว่าอาตมาไม่ได้บอกชื่อ ผมร่วงมาก ทีนี้แกก็หวีผม แล้วพยายามที่จะรักษาโดยใช้ยาเยอะมากมายใช้หมดเงินไปเยอะ ไม่หายนะ มีแต่ทุเลาไป ทีนี้พอมาปฏิบัติได้ สักประมาณ5วัน6วัน โยมก็ดีใจมากเลยบอกว่าพระอาจารย์ ผมหยุดร่วง ดีใจมากเลยไม่ต้องเสียค่ารักษาอะไรต่างๆมาเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ย 6-7 วันผมหยุดร่วงเลย แล้วพอกลับไปเนี่ย ก็ปรากฏว่าอาตมาก็โทรไปเช็คถามว่าเป็นยังไง โอ้ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลย โอ้ง่ายมากเอาอย่างนี้สิสมมุติว่า โยม ต้องดูแล กิจการนะดูแลกิจการอาจจะต้องดีลกับแขกดีลกับอะไรต่ออะไรต่างๆเอางานที่เราทำนั่นแหละ เป็นตัวเจริญวิปัสสนา วิปัสสนานี่มันพิเศษมันไม่เหมือนสมถะนะสมถะนี่ต้องเพ่งอารมณ์เดียว แต่วิปัสสนานี่มันจะไปตามความเคลื่อนไหวอย่างเช่นเวลาโยมเดินจงกรมเห็นไหม มันก็จะไปตามความเคลื่อนไหวของมัน เพราะงั้นวิปัสสนานี่มันเป็นประโยชน์มาก ในชีวิตประจำวัน นะในชีวิตประจำวันก็คือว่า พูดตรงนี้นิดนึงว่า ในการที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทำหน้าที่อะไรก็ตาม อาจจะ เป็นพระอาจจะเป็น วิศวกรอาจจะเป็นบัญชีอาจจะทำร้านอาหาร ถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติหรือว่า นำงานที่เราทำเนี่ย มาเป็นส่วนสำคัญของชีวิตนะ อย่าปฏิบัติแต่เพียงว่ามันเป็นงานที่เราจะต้องทำมาใช้เลี้ยงชีวิต ให้มันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเนี่ยนะ เมื่อก่อนไปทำงาน8 โมงโอ้โหเมื่อไหร่มันจะ4 โมงสักทีฉันจะได้กลับบ้าน พอถ้าปฏิบัติอย่างนี้ได้แล้วแต่ละวินาทีที่ผ่านไป มันมีคุณค่ามหาศาลเลยไม่อยากถึง4 โมง โอ้แล้วเกิดนายงานได้คนแบบนี้เยอะๆเนี่ยโอ้สบายเลย งานเนี่ยจะพัฒนาทำงานเหมือนกับเป็นงานของตัวเอง ธรรมะเราก็เจริญ หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม จริงๆงานที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ย เรื่องของทานศีลภาวนาเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเรามานั่งสมาธิเท่านั้นเรียกว่าการปฏิบัติธรรม เรามีความซื่อสัตย์มีความเมตตามีความกรุณาคือเราเอาธรรมะข้อเมตตาข้อกรุณามาปฏิบัติเรียกว่าการปฏิบัติธรรม ดังนั้นในวันนี้ที่พูดในเรื่องของทางชีวิต ก็คืออัญเชิญเอามรรคมีองค์แปดที่เป็นทางชั้นยอดของโลกเนี่ย มาเป็น ทางสำหรับชีวิตของพวกเราซึ่งเราทั้งหลายได้เดินกันมาแล้วจะเดินเท่าไหร่ก็ตาม แล้วเราอย่าไปกลัวขวากหนามยิ่งเราไม่ได้ขอเราไม่ได้วิงวอนต้องการขวากหนาม แต่ถ้ามีขวากหนามเนี่ยเราต้องนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นพลังให้ได้ อย่าให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมา ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองหม่นหมองเราทำกรรมมาไม่ดีเราได้รับความยากลำบากเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เราต้องคิดว่าโอ้เป็นโอกาสอันดีของเราที่เราจะต้องพยายามที่จะผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ให้เป็นประสบการณ์ของชีวิตให้เป็นความเจริญงอกงาม เหมือนกับบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านได้เดินมาแล้วอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านเสียสละแม้ชีวิตของพระองค์เอง เพื่อที่จะนำเอา ทางสายเอกอันนี้ที่ท่านได้ผ่านการปฏิบัติได้รับผลดีแล้วเป็น liberation หรือว่าเป็นพระอรหันต์หรือว่านิพพานแล้วเนี่ย มาแสดงให้แก่พวกเรา เพื่อที่เราจะได้ ดำเนินรอยตาม ดังนั้นในวันนี้ที่ได้มาพบกัน ได้มาพูดในเรื่องของทางชีวิต พอมีเวลาสักนิดหน่อยหรือเปล่า 1-2 นาทีก็บอกว่าหมดละ2 นาที 2 นาทีก็คือว่าญาติโยมอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าอาจจะแชร์อะไรบางอย่าง กับผู้พูดก็ขอเชิญ2 นาที จะเริ่มจากโยมผู้ชายก่อนก็ได้ อาจจะพูดอะไรสักนิดหน่อย อาจจะบอกว่าท่านพูดดีเหลือเกินก็ได้
คือการปฏิบัติเนี่ยนะหลวงพ่อ
ฮะ
หลวงพ่อบอกว่ามีสติรู้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่
อย่างนี้ขับรถก็ได้บุญนะเรารู้อยู่ขับรถอยู่
ใช่ถูกต้องฮะ
ทุกอย่างทำหมดรู้หมด
คือคำว่าขับรถได้บุญนี่เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าถ้าหากว่าในขณะขับรถพอคนตัดหน้าเราไม่ด่าเขาก็ได้บุญ
ตลอดเวลา โอ้โหเป็นชุดไปแล้วครับ
แต่เวลาด่าเป็นชุดเนี่ยโยมฟังคนเดียวนะเขาไม่ได้ยินนะ
แต่มารู้ทีหลังว่าเราก็ด่าเขานะ
ใช่ มีโยมอยู่คนโยมฝรั่งอยู่คน เอ๊ะอาตมาไม่ควรจะพูดนะเพราะควรจะฟังจากโยมมากกว่า มีคนอื่นหรือเปล่าที่จะแชร์บ้าง โยมแชร์ดีมากเลย โยมแอดว่ายังไงเห็นพนมมือนานแล้ว ว่าจะถามว่ายังไง
ค่ะ
เล่าอะไรให้เพื่อนฟังบ้างหรือเปล่า
อ๋อ เล่าเรื่อง
ไม่
ในการสร้างโบสถ์ที่วัดสุทธาวาสนะ
มีอะไร อาตมาไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่หูอื้อ
ด้านหลังมีคนยกมือค่ะ
เอาข้างหลังว่าไงฮะเจ้าพ
อ๋อคืออยากจะแชร์ครับที่ผมฟังพระอาจารย์ไปรู้สึกว่าตกผลึกอย่างนี้ไม่ทราบพระอาจารย์พอจะมีไอเดียเพิ่มเติมหรือเปล่าว่าคือ ตลอดเวลาที่ผมอย่างรับทราบมาก็คือว่าเวลาเราเรียนเวลาเรารับรู้เรื่องมรรคมีองค์แปดเนี่ยเรามักจะ คิดในลักษณะที่มันเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไปแต่ว่าพอผมฟังพระอาจารย์แล้วผมเข้าใจว่ามรรคมีองค์แปดจริงๆแล้วมันควรจะเป็นลักษณะวงกลมมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นหรือเปล่าเพราะเหมือนกับว่า เราไม่เราสตาร์ทเราเริ่มที่ปัญญาแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็พบกับปัญญาที่สูงสุดเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าการที่จะเข้าใจมรรคมีองค์แปดในลักษณะของ วงกลมหรือวงเวียนเนี่ยมันจะทำให้ชาวพุทธเนี่ยมีความอยากที่จะ เดินตามมรรคมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่เรามองเป็นขั้นบันไดเนี่ยคนก็จะคิดว่ามันยากมากแล้วก็มันเดินขึ้นไปถึงปัญญาเนี่ยคงไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเรามองเป็นวงกลมเนี่ยมันสามารถที่จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเราอาจจะมีโอกาสถึงปัญญาสูงสุดที่พระอรหันต์ท่านถึงก็ได้แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ต้องเริ่ม
ก็จะเป็นความคิดเห็นที่ดีมากๆนะคืออย่างที่โยมพูดถึงเนี่ย มรรคมีองค์แปดนี่เป็นสุดยอดทางเพราะฉะนั้นเราอย่าให้สุดยอดของทางเนี่ย มันสูญหายไป เรานำชีวิตของเรานี่แหละ เราทำหน้าที่อะไรต่างๆก็ตามเนี่ย เอาชีวิตของเราไปเดินในทางนั้นหรือว่า merge เข้าด้วยกัน แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าโอ้มันไม่ใช่ว่ามัน เอาไว้บนหิ้งหรืออะไรเราต้องนำมาประพฤติปฏิบัติให้ใจของเรากายของเราเป็นแปลงเพาะ พันธุ์พืชแห่งความงดงามแห่งพระธรรมคำสอนแห่งมรรคมีองค์แปดหรืออะไรก็ว่าไป แล้วเราก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงได้มาด้วยการแลกด้วยชีวิตเนี่ยนะ ว่าให้เป็นมรดกของเราเราจะไปเฉพาะเอาไว้บนหิ้งไว้บูชาอย่างเดียวต้องนำมาประพฤติปฏิบัตินำมาเดินจริงๆยิ่งทำบ่อยๆเนี่ยยิ่งมีความชำนาญเหมือนกับโยมไปที่วัดอาตมาเนี่ยไปบ่อยเนี่ยไม่หลงเลยนะอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็คงจะหมดเวลาแล้วนะ
นั่งสมาธิ
นะ
เหลือเวลานั่งสมาธิ5 นาทีครับ
สมาธิ5 นาที กินเวลาสมาธิไป5 นาที ก็ขอเชิญญาติโยมได้เจริญสมาธิด้วยกัน5 นาทีนะครับ
พอสมควรกับเวลานะครับ จะทุกท่านค่อยๆลืมตานะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะทำพิธีถวายเครื่องสังฆทานนิมนต์นะครับ
ขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลำดับต่อไปให้ว่าตามกันนะคะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
อันมีพระพุทธรูป
อันมีพระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
อันเป็นบริวาร
อันเป็นบริวาร
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมนำ
ขอน้อมนำ
อานิสงส์ผลบุญ
อานิสงส์ผลบุญ
อันเกิดจากการฟังธรรม
อันเกิดจากการฟังธรรม
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
และถวายสังฆทานนี้
และถวายสังฆทานนี้
ทูลเกล้าถวาย
ทูลเกล้าถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จ
แด่องค์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินท
พระปรมินท
รมหาภูมิพล
มหาภูมิพล
อดุลยเดช
อดุลยเดช
มตราธิเบศร
ม ธิเบศ
รามาธิบดี
รามาธิบดี
จักรีนฤบดินทร์
จักรีนฤบดินทร์
สยามินทราธิราช
สยามินทราธิราช
บรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
รัชกาลที่ 9
รัชกาลที่ 9
แห่งราชวงศ์จักรี
แห่งราชวงศ์จักรี
ด้วยเดชเดชะ
ด้วยเดชเดชะ
อานุภาพ
อานุภาพ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขอพระพรชัย
ขอพระพรชัย
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
ขอได้โปรดดลบันดาล
ขอได้โปรดดลบันดาล
ให้อานิสงส์ผลบุญนี้
ให้อานิสงส์ผลบุญนี้
จงเป็นประดุจดั่งน้ำทิพย์
จงเป็นประดุจดังน้ำทิพย์
อาบชโลม
อาบชโลม
แทรกทั่วพระวรกาย
แทรกทั่วพระวรกาย
ให้พระองค์ทรงมี
ให้พระองค์ทรงมี
พระพลานามัยแข็งแรง
พระพลานามัยแข็งแรง
ปราศจากโรคาพยาธิ
ปราศจากโรคาพยาธิ
มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
ขอจงทรงพระเจริญ
ขอจงทรงพระเจริญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ตลอดกาลเป็นนิจเถิด
ตลอดกาลเป็นนิจเถิด
สาธุ ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยะถาวริมหะปูราปริปูเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุ